โอเคก็กราบสวัสดีนะฮะตอนนี้เรามาทำงานกันนะฮะงาน
เอามึงเข้ามาจับช่วยกูสิ
ไม่จับนะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กับเพื่อนประมาณ10 ล้านคนนะรวมมุดด้วยนะ กับต้นไม้ ดูนะท่านผู้ชมโอ้โหผมเละแล้วโอ้โหโอ้ my god ดูหน้ามันดีท่านผู้ชม
ว่าคนสวยไม่ต้องดูก็ได้
เดี๋ยวผมเอาคลิปนี้ให้ไอรอนวันตัดนะ
เฮ้ยมึงเนี่ยของมาครบไปนี่
มึงนะมึงจะเอาหน้ากูลงมึงต้องเอาสติกเกอร์ติดด้วยนะเพื่อน
เออปิดมือด้วย
ไม่ติดครับไม่ตัดครับไม่ตัดออก โอเคท่านผู้ชมไปดูขั้นตอนการทำกันเลยไป
อุ้ย
แล้วท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เดินนะฮะเราจะเดินไปเรื่อยๆแล้วเราจะชน คนที่อยู่ข้างหน้านะฮะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็แลบไปเรื่อยๆนะฮะ
เพื่อไปซื้อน้ำปั่น
การเปิดคลิปที่เดียวเพื่อไปซื้อน้ำปั่นนะฮะเราไปซื้อน้ำปั่นเราไม่ต้องหายใจนะฮะแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะฮะ
โอ้ย มึงจะเดินเร็วทำไม
เสือกโอ้ท่านผู้ชม ผมไม่ได้พูดอะไรนะ ตอนนี้เราจะมาเล่นสงกรานต์นะฮะโอ้โห เราจะไม่พูดคำหยาบเสือกเสือกเสือก เพราะตอนนี้เอฟเฟกต์ไม่เต็มหน้ากูหมดแล้วนะ
เอฟเฟกต์จะหมดแล้วเพื่อนๆเอฟเฟกต์อุ้ยเอฟเฟกต์
โอ้ตอนนี้
อุ้ยอย่าเล่น
พูดสงกรานต์ตอนนี้เรารวม the gang มาทำงานนะฮะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ถือกล้องเองนะ
ได้หรอ ได้หน่อยเอา
ร้องด้วยนะท่านผู้ชมโอ้ท่านผู้ชมโอ้
ได้ลองได้นะเพื่อนๆอะไรนะ
เร็ว
นะฮะท่านผู้ชมนะฮะ <coughs> ปิดแฟนไม่ได้นะเพราะว่ามันอันนั้นมันถ่ายกล้องอยู่
ฮะ
มันถ่ายอยู่
ปิดตรงนี้ไงปิดตรงนี้
ปิด
เมื่อไร
อย่างโหดท่านผู้ชมหล่อเท่
กูอยากกลับบ้าน
ทำไมที่กูถ่ายให้มา
โอเคมีคนมีตากล้องมาถ่ายให้เรานะเราจะเดินไปเรื่อยๆเดินแล้วก็ walking to street นะมึงจะทำกล้อง ไอ้เหี้ยแม่งบางฉากช่องกูเหี้ยบางฉากช่องกูเฮ้ย ไอ้เหี้ย คลิปนี้จะได้ลงไหมเนี่ย โอ้ยแล้วผู้ชมมันก็ดูพวกนี้ไปแล้วกันไม่ถ่าย
นะเพชรยา
เฮ้ยฮัลโหล ท่านผู้ชมนะฮะอย่าลืมไปถ้ารู้บ้านพรุ่งนี้อย่าลืมมาโดดถีบมันด้วยนะ ประมาณ237คนนะช่วงนี้ผมชอบเอฟเฟกต์มากเลยกูล้อเล่น เอฟเฟกต์หายเลย เอาแม่ง GTA มาเข้าปีก
เห็นอยู่ทำมาใหม่วะ
นี่นะท่านผู้ชมโอ้โหอารมณ์วันแม่งตัดรัวๆแน่ๆเฮ้ยอย่ามังกอง
ใจเย็นใจเย็น
โอเคเดินต่อไปเดินต่อไปข้างหน้าเราก็เป็นงานนะฮะ
เป็นนักบอลใช่ปะ
เป็นงาน ใช่ ตากล้องเราก็รู้สึกมีอาการนะฮะท่านผู้ชมแล้วท่านผู้ชมก็คือมันมีความหล่อเท่แล้วเอฟเฟกต์มากเลยนะท่านผู้ชมเอฟเฟกต์อะเดินไปเรื่อยๆไม่อีกแล้วนะกล้องอีกแล้ว นี่นะฮะความเกรียนของช่องเรานะเราจะมีเพื่อนที่กินเกรียนนะ ไม่ปิด
อุ้ย
อุ้ย อะไรถ่ายคลิปทุกวันนะแล้วมันจะกลายเป็นเศษเหล็กอีกไม่นานนะ
มันยังไม่ได้
ไอ้เหี้ย
แล้วน้ำปั่นอยู่แถวบ้านกูดูมึงเดินไปไหมล่ะ
มาดิ
เอาดิ
อยู่ไหนล่ะ
จะทำงานเถอะ
คลิปนี้ไม่มีอะไรนะช่องกูไม่น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
คนยิ่งกำลังหิวน้ำ หิวน้ำอยู่
เอาใหม่ดิเอาใหม่เอาใหม่
นี่นะท่านผู้ชม
ผลิตเอฟเฟกต์เยี่ยมยอดมึงกีตาร์หมอกูจะผลิตเอฟเฟกต์ให้เพื่อน
น้ำยังไม่ได้กินมาเลย
กูไม่น่าจ้างพวกเอฟเฟกต์ที่เหี้ยนี่มาเลย โย่เอ้ยกูเปิด MV เลย หน้ากูหมดแล้ว
มึงต้องลงทุนมากเลยเหรอวะ
เฮ้ยตอนนี้มีคนหน้าเหี้ย
ท่านผู้ชมเสื้อ
อุ้ยเพื่อนพี่พลอย
เอฟเฟกแชร์
ราคา2 ล้านผมเสื้อราคา2 ล้านผมพังหมดแล้วนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมช่วย donate มาสัก2 ล้านมาซื้อเสื้อตัวใหม่นะ
เริ่มวุ่นวายแล้ว
โอ้ตอนนี้แม่ง
มัน
เหี้ยแล้วโย โย่
เอฟเฟกต์โคตรดี
โอ้ เอฟเฟกต์อยู่โคตรดีเลย ปัดมา ขอบคุณครับทีมงานช่วยนะ
เมื่อเดี๋ยวตัดเอง
กูไม่ได้จ้างนะ
ปั่นหรือตีวะ
ทุกคนมาดูค่ะวิธีการตัด
ปั่นตีเขาเนี่ย
โอ้ โอ้ โดนลุมสกรรม
โดนทำร้าย
โอ้
นั่นนะ
กูเมาอะไรเหี้ย อ่ะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเว้ย กูโดนตี
ได้โดนตีน
ไม่ทำงานเหรอ
จะทำงานอยู่
รี
เป็นตัวละครใน Free Fire นะหัวขาวที่กูเดินเล่นทุกวันเลยนะ
เอาไปนี่ บีบใส่มือกูให้เต็มเต็ม
ไม่
ค่อยๆเอามาให้เต็มเต็มเลย
ไม่
โดนลุมสกรรม
มึงอย่าขี้รำคาญเลย
เรามีเพื่อนดีนะท่านผู้ชมเราจะโดนลุมสกรรมทุกวันอย่างนี้นะฮะ
เอามาบีบให้กูเต็มเต็มเลย
มันคือกรรมที่มึงต้องชดใช้
เจ้าของช่องกูเดินลงดีกว่า
ยำมาเลยยำ
ท่านผู้ชมไม่ต้องถามนะพวกเกาะติดคนดังอ่ะ อีกแล้วมึงอีกแล้ว เชี่ยอย่าซูมอย่าซูม
ไม่ซูมเลยเอาแค่หน้า
อันนี้แม่งก็ดันกล้องอยู่นั่นแหละ โอเคปิดคลิปแค่นี้แหละถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมในการคลิปต่อไปปิด